สวัสดีครับ episode นี้นะครับ ผมจะเอาเรื่องที่เขาถามกันเยอะนะครับ คือเรื่องที่เกี่ยวกับเลือดนะครับ อ่าก็มีบำรุงเลือด ขับของเสียออกจากเลือดนะครับ แล้วก็รักษาเลือด พวกนี้มันมีโรคที่ตามมาเกิดจากสามประการนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าเลือดน้อยเลือดจางก็มีปัญหาเรื่องกระดูกพรุน มีปัญหาเรื่องความดันต่ำ มีปัญหาเรื่องวูบนะครับ พวกที่ของเสียในเลือดเยอะนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องคัน เป็นเรื่องภูมิแพ้ นะครับ ตามมา แล้วก็เลือดพิการติดเชื้อติดอะไรต่างๆ ติดเชื้อไข้ป่า ติดเชื้อหวัดไวรัสอะไรต่างๆ หรือสุดท้ายไม่มีเชื้ออะไรเลย แต่สภาพแวดล้อมเลือดไม่ดีเลือดเสียมาก ทำให้เซลล์ปกติเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นเซลล์มะเร็งเพื่อที่จะความอยู่รอดของร่างกาย เราจะมาคุยเรื่องนี้นะครับ ค่อนข้างจะยาวครับ เรื่องมันเยอะนะครับ มุมมันมาก ก็ลองมาติดตามดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ แผนไทยเนี่ยนะครับ ถ้าจะพูดถึงหมอแผนไทยนะ คุณอย่าเอาหมอแผนจีนแหมแขกอะไรมาผสมนะมันจะงงมากเลยนะครับ ถ้าร้อนร้อนเย็นเย็นเนี่ยคือหมอแผนจีน นะครับ หมอแผนไทยไม่มีร้อนร้อนเย็นเย็นหรอกครับ หมอแผนไทยก็มีแต่ว่า มากไป น้อยไป แล้วก็อักเสบพิการ คำว่าอักเสบพิการนี่ก็เป็นเป็นภาษา ปัจจุบันอีก ผมเติมคำว่าอักเสบเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่าย แต่จริงๆเขาใช้คำว่าพิการ พิการก็คือใช้การไม่ได้ นะครับ เกินไปมากเกินไปนี่เขาไม่ใช้คำว่ามากเกินไปเขาใช้ว่ากำเริบนะครับ ทางบาลีเขาใช้คำว่าชาตะหรือชาตินะครับ ส่วนน้อยไปเนี่ย เราเรียกว่าจรณะ นะครับ หย่อนภาษาที่ภาษาไทยก็เรียกว่าหย่อน แต่ถ้าภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายคือน้อยเกินไปนะครับ ส่วนพิณนะเป็นภาษาบาลีนะครับ ภาษาภาษาไทยก็พิการ แต่ถ้าปัจจุบันพูดอย่างนี้ให้มันเข้าใจง่ายก็คืออักเสบ นะครับ เพราะฉะนั้น ในเมื่อมันป่วยเนี่ยมันจะมีสามอาการ นะครับ มากไป น้อยไปแล้วก็อักเสบนะครับ ยารักษา โบราณก็เลยต้องเป็นยาสามหม้อ นะครับ หม้อแรกคือมากเกินไปก็ลุเอาของเสียออก นะครับ หม้อที่สองก็คือล้อมก็คือบำรุง เพราะมันน้อยเกินไปไง ก็บำรุงเพิ่มให้มันแข็งแรงขึ้น ส่วนเมื่ออักเสบพิการแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือยารักษา อ่าแต่นี่เรามาโฟกัสแต่เรื่องเลือดอย่างเดียว ยาที่ขับของเสียออกจากเลือดมีอะไรบ้าง ยาขับประจำเดือนสี่ศูนย์หนึ่ง ยาขับปัสสาวะ คุณเอาของเสียออกจากเยี่ยวก็ออกเสียจากเลือดนั่นแหละ นะครับ อ่าแล้วมีอะไรอีกอ่ะ สองศูนย์สี่ ยาธรณีสันตคาต เอาของเสีย ออกจากลำไส้เพราะลำไส้นี้มันสร้างเม็ดเลือดด้วยเป็นงานวิจัยของแผนปัจจุบันนะครับบอกว่าเขาค้นพบว่าผู้ป่วยเนี่ยไปให้รับเลือดเอ้ยไปเปลี่ยนลำไส้แต่ดันมีเลือดสองกรุ๊ป กรุ๊ปหนึ่งก็คือเลือดจากลำไส้ อีกกรุ๊ปหนึ่งก็คือเลือดจากร่างกายเขาเองเขาเลยรู้ว่าอ๋อลำไส้สร้างเม็ดเลือดด้วย นะครับ เขาก็เลยบอกถ้าเกิดเอาของเสียออกจากเลือดเนี่ยเลือดก็จะดีเพราะว่าลุออกขับออกเพราะฉะนั้นหลักๆเลยนะครับ ยาที่ขับเลือดก็มีอยู่สองตัวก็คือขับประจำเดือนกับขับอึอุจจาระออกจากลำไส้ อันนี้ตรงๆเลยนะครับอ้อมๆก็คือขับปัสสาวะอีกตัวหนึ่ง นะครับ อันนี้คือมากเกินไปมีของเสียต้องเอาออก ยากลุ่มนี้ก็โรงงานก็ใช้เป็นหลักเลยครับเพราะเป็นยาสามหม้อลุล้อมรักษาลุนี่ก็บอกไปแล้ว ล้อมเนี่ยใช้ตัวเดียวเลยง่ายๆก็คือยาบำรุงเลือดแต่ยาบำรุงเลือดแผนโบราณกับแผนปัจจุบันก็จะต่างกันอีกเดี๋ยวจะคุยใน episode ต่อไปนะครับ แล้วก็พิการรักษา ก็มียารักษาหลายตัวครับเช่นเป็นริดสีดวงทวารเส้นเลือดขอดก็รักษาตัวหนึ่งติดไวรัสมาก็ใช้รักษาตัวหนึ่ง มีไข้ตัวร้อน ก็ใช้รักษาอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยครับยารักษานี้มีเยอะเลยครับ นะครับอ่าตอนนี้ episode นี้อธิบายฟังว่า เกี่ยวกับเลือดเนี่ยครับ เอาคิดกรอบคิดหมอแผนไทยนะอย่าเอาหมอแผนจีนนะร้อนๆเย็นๆอย่ามาใช้นะเอาเป็นว่าลุล้อมรักษายาสามหม้อยาแต่ละหม้อใช้ยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์
กดแชร์ ติดตามและกระดิ่งค่ะ
ฝากแชร์เรื่องราวดีๆ สุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะคะ